เฉลย อี พี ที่แปดนะครับเฉลยเฉลยปื๊ดปื๊ดอ่าเฉลยโจทย์ของ อี พี ที่แปดนะครับข้อหนึ่งของคุณครูมี A ฐานเป็น A ทั้งหมดเลยใช่ป่ะครับคุณครูก็ยุบเหลือแค่ตัวเดียวนี่ ข้างบนเอาข้างบนมาทำก่อนก็คือมีลบห้าเป็นตัวตั้งมารวมกับสิบนะครับส่วนข้างล่างมีสามอยู่ก็ทำมาพอยกเข้ามาข้างบนก็เป็นลบสาม มีลบเจ็ดอยู่ข้างล่างยกเข้ามาข้างบนก็เป็นบวกเจ็ดอย่างนี้ A ยกกำลังเท่าไหร่เอ่ยเอามา เท่าไหร่เดียห้าเอ้ยลบห้าบวกสิบเป็น ห้านะครับ ลบสามเหลือ สอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้านะครับหรือนี้ก็ได้สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด เอ่อลบห้ากับลบสามรวมเป็นลบแปดเพราะฉะนั้นสิบเจ็ดลบออกแปดก็เหลือเก้าก็ได้ a กำลังเก้านี่ครับจบแต่ยังจบไม่ดีเพราะว่าอะไรเอ่ย โจทย์ที่เราเขียนมาตั้งแต่แรกนะครับจนมาถึงคำตอบของเรามีเศษส่วนปรากฏอยู่เราต้องห้ามให้ตัวส่วนเป็นศูนย์ซึ่งตัวส่วนมีแค่ตัว a เนาะเพราะเอ้ยโดยมีเงื่อนไขต้องห้ามว่า a ต้องห้ามเป็นศูนย์แบบนี้จ้ะ ข้อสองจ้ะ อ่ะให้ดูให้ดูไปด้วยอ่ะให้ดูไปด้วยเพราะว่าข้อสองสั้นมาก สาม a กำลังสอง b กำลังสองทั้งหมดยกกำลังศูนย์ใดๆก็ตามถ้ายกกำลังศูนย์มีค่าเป็น หนึ่งเสมอจ้ะ อะไรก็ตามที่ยกกำลังศูนย์มีค่าเป็นหนึ่งเสมอเช่น เช่นก่อนนะเอาตัวอย่างเอากระดาษทดครูไปไหนแล้วนักเรียนกระดาษทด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 ครูหายอันนี้ก็ได้ ต้องยกตัวอย่างให้ดูต้องยกตัวอย่างอีกไหม ยกซะหน่อยเนาะ ยกซะหน่อย เช่นแปดกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง หกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่งลบแปดร้อยสิบสี่กำลังศูนย์ก็มีค่าเท่ากับหนึ่งหรือแม้กระทั่งว่าสองบวกแปดลบห้าคูณสี่หารด้วยสิบเอ็ด แล้วทั้งหมดกำลังศูนย์อย่างเงี้ยก็มีค่าเป็นหนึ่งโดยที่เราไม่ต้องคำนวณตัวข้างในเลยนะครับแต่มีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งว่าศูนย์กำลังศูนย์มันจะอะไรนะ ไม่มีความหมายนะครับไม่มีค่าอ่ะไม่มีความหมายไม่มี ความหมายหรือจริงๆแล้วต้องบอกว่าไม่นิยามค่า อ่าเพราะฉะนั้นต้องมีเงื่อนไขว่าตัวฐานต้องห้ามเป็นเลขศูนย์ด้วยดังนั้นตรงนี้ของคุณครูนะครับแน่นอนตอบเลยว่าเท่ากับ อะไรก็ช่างคูณกันในนี้มีค่าเท่ากับหนึ่งเสมอแต่ว่ามีเงื่อนไขว่าอะไรนะ เงื่อนไขว่าอะไรนะข้างในห้ามเป็นศูนย์ข้างในห้ามเป็นศูนย์ข้างในมี A กับ B นะครับคูณกันอยู่เพราะฉะนั้นห้าม A หรือ B เนี่ยมีค่าเป็นศูนย์เด็ดขาด A และ B ห้ามมีค่าเป็นศูนย์นะครับต่อไปข้อสาม โอ้ข้อนี้ง่ายมากนักเรียนแต่ว่านักเรียนในห้องทำผิดกันเยอะเยอะ จริง นี่เรื่องจริง สอง คูณกับ a กำลังลบหนึ่ง a กำลังสอง a กำลังสาม ทั้งหมดกำลังซ้อนด้วยกำลัง ลบสามนะครับ เปิดวงเล็บออกก่อนก็ได้ นะ เปิดวงเล็บออกก่อนปุ๊บ แสดงว่าลบสามตัวเนี้ยมันซ้อนอยู่ต้องเอามาคูณกับดัชนีมาคูณกับเลขชี้กำลังข้างบน นะครับของทุกตัว มีอยู่สี่ตัวนะสองก็มีเลขยกกำลังอยู่นะจำได้ไหม ว่า ถ้าสองกำลังสามก็คือมีสองอยู่สามตัว ถ้าสองกำลังสองก็คือมีสองอยู่สองตัวถ้าสองกำลังหนึ่งคือมีสองอยู่ตัวเดียวถ้าสองกำลังศูนย์ถึงมีค่าเป็นหนึ่งซึ่งในข้อนี้มีสองเฉยๆสองเฉยๆก็คือสองยกกำลังหนึ่งมีสองอยู่ตัวเดียวคือสองกำลังหนึ่งนี่ใส่เลขหนึ่งไว้ให้มันตรงนี้ นะครับเวลาเรากระจายเข้ามาเนี่ยเราถึงจะได้เป็นสองยกกำลังหนึ่งคูณลบสามก็ได้ลบสาม a กำลังลบหนึ่งคูณลบสามได้สาม ลบคูณลบเป็นบวกนะหนึ่งคูณสามได้สาม ตัวนี้ a กำลังคูณกันได้อะไร สองกับลบสามเนี่ย ลบหก a กำลัง ลบเก้าอย่างนี้นะครับได้สองกำลังลบสามค้างไว้ก่อนฐานเป็น a อยู่สามที่ยุบเหลือให้เหลือที่เดียวก็คือ คืออะไรเอ่ย ก็เลขชี้กำลังมารวมกันใช่ป่ะก็คือสามบวกกับลบหกมาบวกกับลบเก้าอย่างนี้ครับ ปื๊ดสองกำลังลบสามค้างไว้ก่อน ลบหกกับลบเก้ารวมกันเป็นลบสิบห้า ลบสิบห้ามาบวกสามอืมคำว่าลบสิบห้าคือมีหนี้สิบห้าบาทบวกสามคือมีเงินสามบาทลบสิบห้าบวกสามสรุปมีหนี้หรือมีเงินเยอะแค่ไหนมีหนี้ครับ เยอะแค่ไหนลบสิบห้าหนี้สิบห้ากับเงินสามบาท ลบสิบสองอย่างนี้ครับ นะ เลขชี้กำลังเราติดลบอยู่ทำไงถึงจะกลายเป็นบวก ก็ แปลงร่างมันให้เป็นเศษส่วนเป็นเศษหนึ่งส่วนปรื๊ดอย่างนี้แล้วยกพวกนี้ลงมาไว้ข้างล่างเป็นสองกำลังสามคูณกับ a กำลังสิบสองเฉยๆปกติเออแต่ว่ายังไม่เสร็จดี เพราะว่าอะไรมีเศษส่วนทั้งโจทย์ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยมีเศษส่วนที่บรรทัดสุดท้ายเราต้องเงื่อนไขว่า a ต้องไม่มีค่าเป็นศูนย์เด็ดขาด นี่นะครับ ส่วนข้อสี่ โอ้เปลี่ยนปากกาเป็นสีดำดีกว่า เปิดวงเล็บออกนักเรียน เปิดวงเล็บนี้ออกก็กระจายห้าเข้าไปคูณกับเลขชี้กำลังซึ่ง a กำลังข้างบนคือเลขหนึ่งก็จะได้เป็น a กำลังห้าคูณกับ b กำลังอะไรเอ่ย สองคูณห้าเป็นสิบนี่คือวงเล็บแรกนะวงเล็บที่สองเปิดวงเล็บออกปุ๊บ เอากระจายห้าเข้าไปคูณข้างในอีกก็เป็น a กำลังสิบคูณกับ b กำลังห้าอย่างนี้ มันก็จะได้เป็น a กำลัง ห้านี่ a มีสองที่ a มีสองที่เอาห้ากับสิบเนี่ยมาบวกกัน a กำลังห้าบวกสิบ b ก็มีสองที่เอากำลังสิบบวกห้าครับ ก็จะได้เป็น a กำลังสิบห้า b กำลังสิบห้าอย่างนี้ เรียบร้อยจบข้อสี่มีแค่นี้จ้ะ ไม่ต้องมีเงื่อนไขเพราะว่าพวกนี้มันไม่มีอะไรที่กำลังศูนย์และมันไม่มีอะไรที่เป็นเศษส่วนไงจ๊ะ ไปดูข้อห้ากันต่อจากข้อสุดท้ายของเราปรื๊ด ข้อห้าของเรานะครับ เรามีวงเล็บตรงนี้ซ้อนเอ่อเป็นกำลังซ้อนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับเราก็ถอดวงเล็บออกพรึดแล้วกระจายสองนี้เข้าไปคูณกับดัชนีไปคูณกับเลขชี้กำลังนะครับทุกตัวของเออแต่ละฐานแต่ละอันนะครับอ่ะมาได้อะไรกันบ้างนะ ได้อะไรกันบ้างนะ ตัวแรกครับ a กำลังลบสองคูณกับสองเป็นลบสี่ b ครับลบสี่คูณสองกลายเป็นลบแปด a ครับ ห้าคูณสองกลายเป็นสิบ b ครับ สองคูณสองเป็นสี่ครับส่วนด้วยปรื๊ด a กำลังสาม b กำลังลบหนึ่ง ก็แค่นี้นักเรียนแต่ยังไม่จบนะเพราะว่ามันมี a อยู่หลายที่ใช่ป่ะมี a ตั้งสามที่ b ก็มีอยู่สามที่ยุบแต่ละอันให้เหลือแค่ที่เดียวอ่ะ a ตั้งด้วยเลขลบสี่ครับ มีอะไรอีกบรรทัดเดียวกันมีสิบอยู่บรรทัดเดียวกันก็มาบวกกันครับบวกสิบ เลขสิบนะจ๊ะเลขสิบ ข้างล่างมีอยู่ลบสามมีอยู่สามใช่ป่ะพอจะย้ายขึ้นมาข้างบนก็เป็นลบสาม ส่วน b ครับ อ่าตั้งต้นด้วยลบแปด อยู่บรรทัดเดียวกันตัวนี้ก็บวกสี่ ข้างล่างเออติดลบอยู่พอข้างบนขึ้นมาข้างบนก็เป็นบวกบวกหนึ่งครับเท่ากับ a ยกกำลังอะไรเอ่ย สี่ลบสี่กับลบสามรวมเป็นลบเจ็ดนะครับสิบลบเจ็ดก็ได้สามก็เป็น a กำลังสามส่วน b ก็ยกกำลังอะไรอ่ะ อ่ะสี่บวกหนึ่งเป็นห้านะครับสี่บวกหนึ่งเป็นห้า ลบแปดบวกห้าก็ได้ลบสาม เลขชี้กำลังติดลบทำไงครับอ่าก็เอาลบออกแล้วแปลงร่างเป็นเศษส่วนซะ a กำลังสามไปข้างบนเหมือนเดิมนะครับส่วน ตัวนี้ b กำลังลบสามเนี่ยแปลงลงมาเป็นเศษส่วนข้างล่างคือ b กำลังสามเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่เสร็จดีเพราะว่าตั้งแต่โจทย์ที่ทำมาทั้งหมดมีรูปของเศษส่วนอยู่ตั้งหลายที่ใช่ปะซึ่งตัวส่วนที่ปรากฏต้องห้ามเป็นศูนย์ดังนั้นมีทั้ง a และ b เนี่ย a ก็ห้ามเป็นศูนย์ b ก็ห้ามเป็นศูนย์เขียนนี้ก็ได้ a ห้ามเท่ากับศูนย์และก็ b ห้ามเท่ากับศูนย์นะครับแบบนี้เขียนแบบนี้ก็ได้นะครับอันนี้ semicolon นะคำว่า semicolon คือมี colon อยู่ครึ่งหนึ่งก็คือมีจุดอันหนึ่งแล้วก็มีเครื่องหมาย colon หรือคอมมาในครึ่งหนึ่งครับ เอ้ยมีคอมมาหนึ่งแล้วก็มี colon อันหนึ่งโอเค โอ้นั่นแหละเอ้า แปดนาทีสามสิบสาม สามสิบห้า โอเค เรียบร้อยแล้วครับกับเฉลยของ อี พี ที่แปด ตะลุยโจทย์เกี่ยวกับ ตัวแปรนะครับเดี๋ยวไปเจอกัน อี พี หน้านะครับคุณครูจะขึ้นเรื่องสัญญกรวิทยาศาสตร์แล้วนะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปใน อี พี ที่เก้าสัญญกรวิทยาศาสตร์ สำหรับคลิปนี้เก้านาทีขอให้นักเรียนโชคดีในการเรียนรู้นะครับสวัสดีครับ